กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและ ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่าน ต่อไปจะเป็นการกล่าวรายงานการตรวจสอบประวัติ พฤติกรรม ความประพฤติทางจริยธรรมของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุด ท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติและเป็นตำแหน่งที่ให้คุณให้โทษ คนได้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในประเด็นเรื่องของผลประโยชน์ นะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า ต่อไปที่ สมาชิก กรรมาธิการจะได้กล่าวรายงานต่อท่านสมาชิก ขอให้ท่าน กรุณารับฟังด้วยใจเป็นธรรม ด้วยใจที่ เที่ยงธรรมและก็ คิดว่า สิ่งที่กรรมาธิการจะเสนอต่อท่านนั้น เป็นสิ่งที่ ตรงไปตรงมานะครับ ในช่วงแรกนี้ ท่าน สุวรรณีสิริเวชพันธ์ เลขานุการของ คณะกรรมาธิการสามัญ จะกล่าวรายงานให้ที่ประชุมได้ทราบก่อนเป็นอันดับแรกครับ